มีความสวยเป็นชั้นเป็น สวัสดีครับบอนไซอั๊ยยะสุราษฎร์ธานีวันนี้ ได้มาเจอกันอีกสักครั้งหนึ่งนานมากแล้วนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปออกมา วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเที่ยวที่สวนนงนุช พัทยาชลบุรีนะครับก็ มีโอกาสได้เข้ามาเขามีสวนบอนไซแต่อาจจะได้แวะเข้าไปหรือไม่นั้นเดี๋ยว เบื้องต้นตอนนี้ผมให้ดูต้นที่เป็นบอนไซที่สวยงามตามพื้นที่ที่เขาจัดตกแต่งไว้นะครับ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างมีสวยงามอย่างไรบ้าง ถ้ามีโอกาสได้เดินแวะเข้าไปที่สวนบอนไซของสวนนงนุชก็จะจะเก็บภาพมาให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ให้ดูภาพตามต้นที่เอามาประดับตามแนวทางตามพื้นที่ก่อนนะครับไปดูกันเลยครับ ครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นของไทรนะครับมีความสวยเป็นชั้นเป็นเป็นฉัตร
ที่ ขั้น ดูเป็น
สวยงาม นะครับดูภายในก็จะมี กิ่งอยู่หนึ่งกิ่งสองกิ่งกิ่งล่างมีสองกิ่งกิ่งบนมีสองกิ่งนะครับแล้วข้างบนก็เป็น แตกออกมา เป็นวิธีการจัดที่ดูเป็น สวยงามมากต้นไทรนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันครับ